สวัสดีพี่น้อง All Star ที่น่ารัก <laughs> พอช่วยรายได้เฮ้ยเขารู้ว่า มาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจ ลูกแง่ติดพ่อไง เขาเรียกว่าพ่อมาให้กำลังใจลูกเว้ยว่า ก็ครูบูอ่ะมันจะสักแค่ไหน มันจะสักแค่ไหนเชียวแต่ไม่บูธรรมดานะมันรวมร่างกับกูด้วยแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมกันแอร์สองคนเลยวะ เอาแหละครับเราก็ถึงเวลาที่จะดวลกันแล้วจัดมาเลย คู่เลยมา <laughs> ไอ้คู่ไอ้คาคารอตโดนพ่อข้าเล่นตูดแน่ บอกเขาเรียกว่าใส่โป๊ะปะโป๊ะปะ ดูกล้ามมันต่างกันน้องเดี๋ยวพี่จะถอดเสื้อใจเกเรทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ ถ้าคุณมองหาร้านเติม Robux ดีๆแล้วเราขอแนะนำ BearShop บริการเติม Robux ID PASS บริการกดเพชร map AllStarTowerDefense บริการกด item map อนิเมะไดเมนชั่น บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits บริการกดผลและ game pass map คิงเลเจนซี่บริการกด game pass map อนิเมะไฟติมและบริการรับฟาร์มอีกมากมาย บริการทำผลปีศาจตื่นสุดคุ้มจำหน่ายไอดีไก่ตัน และยังไม่พอยังมีบริการเติม ROV Free Fire Genshin Impact Valorant
อีกด้วยโคตรตึง
อย่าลืมใช้บริการลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย
Oh my god!
พี่เตี้ยถึงก็อาปากค้างมาล่อล่างฟิวชั่นมาบวกเลยนี่หว่าเอ้ย ดูดิครับดู damage อันแสนรุนแรง แรงจริง แรงมากนะครับด้วย damage 2,160,708 หน่วย เฮ้ย เบจิโต้เหรอวะเนี่ยตอนแรกมัน damage เป็นหลักแสนเลยไม่ใช่เหรอเชี่ยเราดูระยะมันดิ113ไอ้ชาติตีเป็นเส้นหรือ Big Bang Attack วะโอ้โหถ้ามัน up ตันแล้วมันเป็นยิงบอลจิ้วๆกลมๆไม่ใช่เหรอโอ้โห โอ้โหตึงเกินผมนึกว่าเป็นเส้นเว้ยแต่ไหนได้แบบเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็น Big Bang Attack ไม่ใช่ Big Bang ดิไอ้มันปล่อยแบบเข้าไปปี๊ดแล้วก็ปิ้วตูมอย่างนี้นะครับโอเคเท่อยู่แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่พี่เตี้ยหมาตื่นอย่างเราจะไปบวกกันบ้าง พ่อให้กำลังใจลูกด้วยดูครับในการ แล้วปล่อยพลังเข้าไป ตุรุม เยอะข้ามไปข้ามไปยา นี่โคตรเท่อะผมชอบท่านี้มากเลย เท่จะจัดถ้าระยะ90มันจะถึงไหนวะมันจะทะลุไปถึงนู่นหรอวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ จิ้วดูครับไล่ตามเดี๋ยวลองอัพตันไปปั๊บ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  เฮ้ย LE เชี่ยว่าถึงแน่เลยวะมันเป็นถึงนี่เนี่ยโอ้โหกูเริ่มมาไอ้เดี๋ยวโอ้โห ไอ้เหี้ย6 ล้าน6 ล้านเลยพี่ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหจังวะ6 ล้านเลยเหรอ6 ล้านเลยเหรอพี่ไอ้เชี่ย โอ้โห เยอะจัด ผมนี่แสบจมูกเอง แรงเกิน ฝนฟ้าถึงกับร้องกระนองถึงกับตกกันเลยเดียว มาพี่เตรียมมายอมเว้ย6 ล้านแล้วไงวะนี่ชาร์จลำแสงเข้ามาหน้าไปซะเงินระเบิด Big Bang Attack บุ้มพี่เตี้ยนี่สายระเบิดพีชีพเว้ยเยอะก็ตึงเฮ้ยมันอัพถูกหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนเฮ้ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนไอ้เหี้ยถูกเหมือนกันนะ ไม่ถูกอยู่นะ ผมรู้ว่าอัพแพง ถูกอยู่นะประมาณไม่ถึงล้านอะ ถึงล้านหรอวะไม่ถึงหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนไอ้เหี้ย ประมาณ400,000 500,000รวมกลม500,000เฮ้ยและไอตัวนั้นมันต่อยแอร์ได้ปะไม่ได้ อ๋อ มันชนแอร์ไม่ได้เหรอหรือว่าชนได้วะไม่ได้ดิ มาเดินมาแบบนี้แต่มันทำอะไรแอร์ไม่ได้นะครับ6 ล้านอ่ะ แรงเหี้ย ดูดิไอ้เหี้ย โอ้
2 hours later.
และแล้วเราก็นั่งดมระเบิดจนมาถึง wave 66 แบบโคตรเร็ว เรามาทบทวน damage ของพี่เตี้ยหมาตื่นกันก่อนนะครับว่าจะตึงขนาดไหนดูดิตัวละครที่วิ่งออกมาเลือดเป็นล้านก็ถือว่าแม่งแตกภายในชั่วพริบตาเดี๋ยวขออนุญาตปรับคูณ1ไว้ก่อนนะครับคือตอนนี้เลือดมัน4 ล้านแล้วเว้ยผมไม่รู้ว่าจะดวลไปถึงกี่ wave อะโอ้โหแม่งโคตรโหดมากผมต้องวางพ่อพี่เตี้ยไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แก นี่ตาป่ามาช่วยแล้วทำอะไรได้วะเนี่ย damage 15 ล้าน what the fuck และนี่คือ damage ของพี่เตี้ยมาตื่น อยู่ที่ 2,236,248 หน่วย วิการโจมตี 11 วินาทีระยะ 90 หน่วยแบบ Full LE ดูดิโอ้โห LE เลย Full LE เลยนะครับคือแบบบูมโดนทุกตัว คือแบบตู้มเดียวคือแม่งเกลี้ยงนะครับและฝั่งของศัตรูนั้น ก็คือเบจิโต้ โอ้ดูการตีแต่ละครั้งเขาแม่งระยะโคตรไกลครับ ร่างซุปเปอร์ไซย่าเฉยนะ ด้วย damage 2,160,708 หน่วยวิการตี 9 วินาที ระยะ 3 หน่วยโคตรไกลเชี่ยโคตรไกลในการยิงบิ๊กแบงครับผมยิงบิ๊กแบงออกปะมันยิงแบบฟีดชาร์จแบบดูม เป็นการระเบิดขีปนาวุธรอบวง แบบโคตรตะการตาเบิ่มเบิ่มดูเดี๋ยวแบบโอ้โหแบบเป็นวงนี้เลยเป็นว่องเป็นว่องตุ้มตามตุ้มตามนะฮะใน wave ที่69แล้วว่ะไอ้เชี่ยโคตรตึงชาร์จ damage 2.1 ล้านครับคือต่างจากเรานิดเดียวอ่ะคือฝั่งนู้นแสบตาเชี่ยเลยโอ้โหไม่เห็นเชี่ยอะไรตอนนี้ผมก็ทำการที่จะเบาบาง Animation Effect ลงนะครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆฮะไม่เห็นอะไรเลย ชาร์จโอ้ม แบบนี้ค่อยเบาลูกตาหน่อยและ damage ของตัวนั้นที่กำลังวิ่งมาก็ประมาณ 2-3 ล้าน ก็แตกหายยกโดงแล้วโอ้โห wave 70เนี่ยโคตรไว70ไวจัดแล้วเราจะทำการนะฮะ คูณ2ไปเลยละกันครับ <laughs> เดี๋ยว70แล้ว ใครจะเป็นฝ่ายแพ้ใครแพ้อุ้ยเชื่อเริ่มมาแล้วว่ะ คือเริ่มมากันแล้วอ่ะดูดิคือฝั่งนู้นเริ่มแบบเริ่มหลุดนะครับแต่ก็มันไม่ใช่ LE ไง แต่เป็นเส้นแบบโคตรไกลนะครับมันตีไกลมาก ฝั่งนี้ LE เว้ยพี่เตี้ยมาตื่นเดี๋ยวดูอ่ะโหดูนะ โอ้พี่เตี้ยก๊อตนะครับมาหมกอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ดู damage เขาแบบจัดจ้านจริงๆครับ แล้วก็กูคูครับนี่ไม่อัพตันตั้งหน่อยยังเห็น damage โอ้โหกูคูมันจะเดิฟมันจะปรับขนาดไหนไม่รู้นะครับ ตึงจะจัดบอกคำเดียวว่าเงินแบบเหลือๆคือตัวนี้ถูกมากไอ้เหี้ยพี่ เตี้ยถูกมาก ผมไม่คิดว่าอัพหลักแสนนะเว้ยผมนึกว่าหลักล้านด้วยซ้ำนะครับ เชี่ยถูกจริงๆฮะ อะไรกันเนี่ย ถูกเชี่ยกันเลยทีเดียวในฝั่งนู้นยังไงครับ ฝั่งนู้นเอ้ยเบจิโต้ยังไงครับในการรวม2ฟิวชั่นก็เป็นสามารถตบพี่เตี้ยได้อย่างนั้นเหรอ เขาเรียกว่าพี่เตี้ย full LE เว้ยไอ้น้องแถมมีพ่อแบบให้เป็นกำลังใจด้วยเห็นไหมยืนเต็มเลยพ่อเนี่ยนี่ป้าป๋ายืนเต็มเลยป้าป๋าให้กำลังใจนั้นๆ เอาละครับผมตอนนี้ ระเบิดมาแบบขีปนาวุธรอบวงแบบตุ้มๆนะฮะแล้วก็ลาก่อนนะน้องโต้ จบแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ยน้องโต้ไม่น่าเลยมีป้าป๋าให้กำลังใจเห็นไหมถ้ามีป้าป๋าให้กำลังใจยืนอยู่ข้างๆแล้ว พี่เตี้ยหมาตื่นก็จะโหดมากโอ้โหเละเชี่ยแพ้แล้วเชี่ยโต้แพ้แล้วโอ้เบจิโต้แตกขี้เลยฝั่งนี้แทบจะไม่หลุดเลยอะ จะหลุดได้ไงวะ Full LE บักฟักดูดิ เชี่ย โคตรตึงตึงจะจัด ตึงโคตรโชด และนี่ก็คือเตี้ยหมาตื่นล่างบู ว้าว สบายสบายแต่ฝั่งนู้นตีแอร์ได้วะ ให้ตายเถอะ